สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tao Channel ครับผม วันนี้ก็พาพี่ๆมาตกปลา ที่น้ำโขงเหมือนเดิมครับ แต่วันนี้ตกปลาหน้าดินครับผม วัน ตก ได้ปลาหัวครับใช้เหยื่อหมักตก ส่วนวันนี้ก็ลองมาเปลี่ยนตีหน้าดินดูครับ แล้วก็ผมลง แล้วก็ผมนะครับอีกคันหนึ่ง ตีไส้เดือนดูครับ ฝั่งนู้น ส่วนอีกสองคันก็หน้าดินครับผม แต่ไม่รู้วันนี้แต่วันนี้อากาศแจ่มใสครับ เมฆก็เยอะๆแต่คงไม่ครึ้มเหมือนวันนั้นครับฝนตกหนัก โอเคครับวันนี้ก็มาลุ้นกันครับหน้าดินเราจะเป็นยังไงครับผม โอเคครับลุ้นกันต่อไปครับ ตอนนี้ก็ครึ่งชั่วโมงแล้วครับ ไม่ยังไม่มีอาการอะไรเลยครับแต่วันนี้น้ำแรงมากเลยครับ น้ำแรงครับแล้วก็มัน เหมือนตีตะกร้อเราเข้ามาด้วยครับ นี่ครับลองไปเปลี่ยนดูครับว่ามันจะ ยังเหลือไหมครับ หัวอาหารเรายังอยู่เหมือนเดิมครับ <laughs> ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย น่าจะเป็นเพราะลมแรงและน้ำมันตีเข้ามาตรงนี้เลยเป็นอย่างนี้ โอเคครับลุ้นกันต่อไปครับ ว่าจะมีอาการอะไรไหมครับวันนี้ ถ้าไม่ได้ก็ ย้ายที่ดูครับ โอ้โหมาแล้วครับหนึ่งแต้ม เมื่อกี้ผมลืมกดถ่ายครับ มันกดไม่ติด นี่ครับ ตอนแรกเรามาแล้วครับผม <laughs> เป็นปลา ไม่ปลากระแหกับปลาตะเพียนไฟครับนี่ครับ เออ หน้าดินเราทำงานแล้วครับผม นี่ครับไซส์สวยๆเลยครับผม โอ้โหเมื่อกี้ผมลืมกดถ่ายครับ โอเคครับยังไงก็ได้มาหนึ่งแต้มนะครับ โอเคครับได้มาแล้วครับหนึ่งตัว <laughs> เมื่อกี้ผมถ่ายไม่ทันโอเคครับลงไปแล้วครับเปลี่ยนเหยื่อใหม่ละ โอ้อย่างน้อยเราก็ยังได้เห็นตัวปลาครับวันนี้ <laughs> โอเคครับลุ้นกันต่อไปครับว่าเราจะได้เพิ่มอีกแต้มไหมครับ ถือว่าเหยื่อหมักเราทำงานแล้วครับผมได้ปลากดมาหนึ่งตัวครับ นี่ครับผมตีฝั่งนู้นครับ มาแล้วครับผมเหยื่อหมักเรา ได้ปลากดไซส์สวยๆมาหนึ่งตัวครับ นี่ครับ แต้มที่สองครับผม ตอนนี้ก็ผ่านมาชั่วโมงหนึ่งแล้วครับ ยังไม่มีอาการอะไรเลยครับ หลังจากได้ปลาสองตัวไปก็เงียบเลยครับผม เป็นเพราะน้ำมันแรงด้วยครับปลาไม่เข้าวันนี้ ผมว่าถ้าน้ำนิ่งน่าจะบันเทิงอยู่ครับแถวๆเนี้ย โอเคครับเปลี่ยนเหยื่อกันดีกว่าครับผม ตอนนี้ก็เปลี่ยนเหยื่อทั้งสองไม้แล้วครับผม มาลุ้นกันครับว่าจะมีอาการอะไรไหมครับ เดี๋ยวผมจะย้ายไม้ตัวนั้นมาตีตรงนี้แล้วครับผม ตีหน้าดินสามคันดีกว่าครับ ลมเย็นๆครับ ตอนเย็นๆสามโมงแล้วครับ โอเคครับลุ้นกันต่อไปครับ ว่าจะมีอาการอะไรไหมตอนนี้ก็สี่โมงเย็นแล้วครับผม ปลาไม่กินเลยครับ <laughs> ผมก็ตีหน้าดินไปสามไม้แล้วครับ ปลาก็ไม่กินครับวันนี้ น้ำมันแรงด้วยครับ โอเคครับวันนี้ก็ถึงจุดสิ้นสุดของวันแล้วครับผม <laughs> สี่โมงเย็นละ ช่วงนี้ผมอาจจะไม่ทำคลิปนะครับ ผมอาจจะไม่ทำคลิปประมาณสี่เดือนครับ เพราะเนื่องจากผมไปฝึกงานที่สุรินทร์ครับผม อาจจะไม่ว่างมาทำคลิปให้พี่ๆได้ชมครับผม แต่ถ้าวันไหนได้กลับมานครพนมก็จะพาพี่ๆมา ตกปลาเหมือนเดิมครับ แต่ช่วงนี้ก็นะครับ ต้องไปฝึกงานที่สุรินทร์สี่เดือนครับผม มาอีกทีก็เดือนกุมภานู่นแหละครับ โอเคครับยังไงก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเพิ่งทิ้งกัน วันนี้ก็ได้ปลาไปประมาณสองตัวครับ ปลาตะเพียนไฟแล้วก็ปลากดเหลืองตัวหนึ่งครับผม แต่บรรยากาศวันนี้ดีครับ ฝนไม่มีครับผม บรรยากาศสดใส ถือว่ามาพักผ่อนครับ ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับผม ส่วนยังไงก็ฝากติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับผม วันนี้ก็ ไว้เจอกันใหม่ภายในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ